สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะขอนำเสนอเรื่อง หลักพยากรณ์ของคนเกิดปีมะเส็ง ตามตำราพรหมชาติ คนเกิดปีมะเส็ง งูเล็ก เป็นผีเสื้อผู้ชาย ธาตุไฟ มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นโพและต้นรัง ชายหญิงใดเกิดปีมะเส็ง ธาตุไฟ ชันษาเป็นมนุษย์ผู้ชาย มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นโพหรือต้นรัง ลักษณะการทำนาย ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง สิริตกอยู่ที่ท้องพรหม สุขเป็นปาก มักเจรจาพาที คุยโม้ อวดมั่งมีสีสุข ความร่ำรวยของตนหรือของพี่น้องของตนให้คนอื่นๆฟัง บางครั้งไร้สาระ เป็นชายมักเจ้าชู้ เป็นหญิงมักอาภัพคู่ครอง อาทิตย์เป็นใจ ท่านว่าใจร้อน อารมณ์รุนแรง โกรธง่ายโดยไม่มีเหตุผล มักมีทิฏฐิมานะ ทำบุญกับใครมักทวงบุญคุณ มีปมด้อยพลาดท่าเสียทีเพศตรงข้ามเสมอ แต่ไม่เข็ดหลาบ พุธเป็นที่นั่ง เป็นชายมักผิดลูกเมียผู้อื่น ไม่คำนึงถึงศีลธรรม เป็นหญิงจะอาภัพ หาได้ไม่ดี หาดีก็ไม่ได้ เสาร์กับจันทร์เป็นมือ ท่านว่ามักทำงานรวดเร็ว และผลออกมาดี เป็นคนมีฝีมือ เป็นชาย มักปากว่ามือถึง มีเสน่ห์น่ารัก น่าสงสาร เป็นหญิง มักใจง่าย เชื่อเพศตรงข้าม โดยขาดเหตุผล อังคารกับพฤหัสเป็นเท้า ชอบเร่ร่อน เป็นชาย มักโยกย้าย ซัดเซพเนจร เป็นหญิง มักติดตามคู่ครอง จนสุขภาพเสื่อมโทรม เมื่อเด็กจะได้รับความลำบาก จะได้ดีมีความสุข เมื่อวัยชรา ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง ถ้าเกิดเวลากลางคืนไม่ดี จะเหนื่อยกายลำบากใจ เพราะการทำมาหาเลี้ยงตัว ถ้าเกิดเวลากลางวัน ดี แต่มักมีคนมารบกวนรังแก หาความเดือดร้อนมาให้เสมอๆ ท่านผู้เกิดปีนี้ ถ้าจะออกแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง ให้ไปบอกกล่าวต้นโพหรือต้นรัง จะได้สมปรารถนาและอยู่เย็นเป็นสุข ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด ได้แก่ งูเห่าตาลาน ธาตุไฟฟ้า ท่านว่า ทำราชการพอเสมอตัว นิสัยชอบร่าเริง สนุกสนาน ชอบหางานที่เป็นอิสระ ทำเลือกสวนไร่นาดีพอประมาณ ถ้าค้าขายดำเนินธุรกิจดี จะมีลูกค้ามากมาย ซื้อขายคล่อง ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบ ได้แก่ งูกระด้าง ธาตุไฟคนสุม ท่านว่า เป็นคนใจหนักแน่น ไม่ชอบขอร้อง หรือขอความช่วยเหลือจากใคร มีสติปัญญาดี รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนทั่วไป ทำราชการไม่สู้จะก้าวหน้า เพราะประจบไม่เป็น ทำเลือกสวนไร่นา หรือค้าขายดีพอเลี้ยงตัวได้ ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง เดือนหนึ่ง ได้แก่ งูดิน ธาตุไฟฟ้าหิน ท่านว่า เป็นคนใจบุญใจกุศล มีวาสนาดี ทำราชการดี มีทางก้าวหน้าเป็นใหญ่ หากคิดทำเลือกสวนไร่นาหรือค้าขาย ก็จะมีกำไรเลี้ยงตัวได้ ฐานะการเงินดีพอประมาณ ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง เดือนสอง เดือนสาม เดือนสี่ ได้แก่ งูเหลือมธาตุไฟในแก้ว ท่านว่า เป็นคนใจบุญใจกุศล จะมีลาภ ประสบโชคดีในการเดินทาง รับราชการจะก้าวหน้า เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ทำเลือกสวนไร่นา หรือค้าขายก็เจริญ มีผลกำไรดี ชะตาคนเกิดปีมะเส็ง ทำนายตามลักษณะวัน วันอาทิตย์ งูไฟไหม้หนีลงน้ำ มักจะลำบากเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ไม่สู้ดี วันจันทร์ งูสิง มักชอบสนุกสนานร่าเริง ดีปานกลาง วันอังคาร งูหลามออกหากิน มักเป็นทุกข์ในการเลี้ยงชีพ มิสู้ดี วันพุธ งูสาธารณะ มักชอบอาสาคนอื่น จนตัวเองเดือดร้อน มิสู้ดี วันพฤหัสบดี งูเฝ้าขุมทรัพย์ มักเป็นคนมีความสุข มีทรัพย์มาก ดีนักแล วันศุกร์ งูเทพารักษ์ มักเป็นใหญ่ เชื่อโชคลาง ใจบุญ ดีนักแล วันเสาร์ งูเล่นชู้ มักมากชู้หลายคู่ครอง เจ้าสำราญใจนักเกรง ดีเสมอตัว ขอจบหลักพยากรณ์ของคนเกิดปีมะเส็งตามตำราพรหมชาติไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุข สมปรารถนา โชคดีตลอดไปค่ะ